เม็กซิกัน
ดีตราดเจ เม็กซิโกเม็กซิเติร์นอย่างของมึง
ไม่มีเหรอ
ภาพพอไปรับที่ต้นแต่บองเพชรไอ้สัตว์บ่มีมึงกระเป๋าเสยเสยยามสินเจ้าก็เลย
เอากูก็เคลื่อนไปน้ำมันน้ำสูเนาะ
อู้ แนวไหนหรอก
ไม่
พวกเขาท่าดิ แนวมาเป็นเรื่องกู
บุรุษผู้นั้น นั่งจมอยู่กับแก้วเหล้าเตกิล่าในมือมายาวนาน เขามือมองออกไป ด้วยความคิดฮอดและดีใจ เขายกแก้วเหล้าขึ้นมากรึก พร้อมกับพ่นลมหายใจออกมาเบาๆ
โอ้ยบักสเตอร์ ว่าเท่เลยว่ะ
เราว่านะเพื่อน จีบสาววิธีเนี้ย ไม่ work เลยว่ะ มันมีวิธีแบบ local local บ้านๆหรือว่าแบบอีสานอีสานแบบล้านช้างหรือแบบโบราณโบราณบ้างไหมอ่ะ
แบบบ้านๆแบบโบราณ
เออ
มันก็มีแต่พญาตัวนั้นแหล้วเอา
ผ้าหยา What does it mean? ผ้าหยา
เอา กระบดก่อนเกี่ยวผู้บ่าวผู้สาวแบบบ้าน